นี่แกจะพาฉันไปไหนอะ
นี่ นี่จะ
ไปไหนกันเนี่ย
มานี่อีโมนี่ที่นี่เด็กมอขอนแก่นต้องมาถ่ายรูปกับทุกคนเขามาถ่ายกันนี่มึงไม่มาถือว่าเอามาก
โอ๊ยนี่แดดนะไปช่วยด้วยช่วยด้วย
มาเร็ว
ลองนี่สิคะ ผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดผิวหน้า Jolly Holly Perfect Brightening Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
ฉันอยากแดดนะ
อ่ะ นี่ เอาไปใส่
เอ้าท่าแบบใดวะ
ท่านา
ที่แม่ป้า
ดีลายลูกนะ
ได้อีกโพสอีก เอาอีกยั่วอีกยั่ว ยั่วเผ็ดขอเผ็ดเผ็ดที่สุด เผ็ดมากๆเผ็ดเผ็ดนะเผ็ดนะยิ่งยาก
สะบัดให้มันพ้นพ้นไปซะถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้ได้ชัดชัดชัดถ้ามันอึดอัดที่หัวใจให้ลุกขึ้นสะบัด เซ็งเมื่อไร ซึมเมื่อไร จำไว้ให้ลุกขึ้นสะบัด
Jolly Holly Perfect Brightening Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดผิวหน้า ปกป้องผิวจากการถูกทำลายของรังสี ยู วี เอ ยู วี บี และ Visible Light เพื่อผิวเรียบเนียน และดูกระจ่างใส เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวขาวถึงผิวสองสี